หารูปภาพเก่าๆใน Facebook วันนี้ผมมีวิธีการง่ายๆมาแนะนำครับ ช่วงนี้ก็เห็นเพื่อนๆนะครับแท็ก Facebook กันมาเยอะนะครับสำหรับ สิบ ปี Challenge นะครับหรือว่าการโชว์รูปภาพเก่าๆของเราในอดีตเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยมีวิธีการง่ายๆนะครับในการค้นหารูปเก่าๆใน Facebook เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับก็เข้ามาที่เว็บไซต์ Facebook นะครับ จากนั้นเลือกไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับ จากนั้นจะเห็นตรงนี้นะครับที่เขียนว่าจัดการโพสต์เลือกเข้าไปครับ จะมีเมนูด้านซ้ายนะครับที่จะสามารถให้เราเลือกวันที่โพสต์ได้นะครับ ก็คือโพสต์โดยทุกคน โพสต์โดยคุณหรือว่าคนอื่นๆ หรือว่าจะเลือกเฉพาะโพสต์ที่ที่คุณถูกแท็กก็ได้นะครับ ตรงนี้เราก็มาเลือกวันที่เราช่วงวันที่เราต้องการนะครับสิบปีที่แล้วก็จะเป็น สองพันสิบ เลือกเข้าไป ก็จะขึ้นโพสต์ต่างๆนะครับ ที่มีคนมาโพสต์หรือว่ามีคนมาแท็กเรานะครับ เราก็เลือกดูอ่าเนี่ยก็จะเป็นรูปภาพ ที่เพื่อนโพสต์หรือแท็กเรามานะครับ เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ก็สามารถเซฟรูปแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนๆได้เลยนะครับ ครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ในการหารูปภาพเก่าๆใน Facebook ยังไงก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ